สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นสายทหารนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับคำนวณได้เลขสาม สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขเก้านะครับคำนวณได้เลขเก้า ก็มาลุ้นกันครับเก้าจะมาไหม โชคดีจงเป็นของท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นร้อยบนนะครับของแอดบายทิปเปิลพี งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับมีเลขแปด หวยออกแปดเก้าห้างวดก่อนหน้าก็เข้านะครับมีเลขสอง งวดที่ออกสองห้าสองสองสอง สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ หนึ่งสอง สี่หกเก้านะครับ หนึ่งสองสี่หกเก้า แนวทางเด่นร้อยบนทุกท่าน มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรสอนอบนของอาจารย์นะครับ สูตรสอนอบนของอาจารย์งวดก่อน มีเลขเก้านะครับเข้าหลักสิบ สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับ ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ด สูตรสอนอบนของอาจารย์ยังเดินดีต่อเนื่องอยู่นะครับยังไม่หลุดทุกท่าน ใครชอบใครตามอยู่ก็แคปหน้าจอไปนะครับ วันที่อยู่ด้านบน วันที่สองเดือนหนึ่ง ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นสอนอบนเลขเด่นสองตัวของ บี แอนด์ วาย นะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ทุกท่าน เลขเด่นแบบสองตัว สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ห้ากับหก มาต่อกันที่แนวทางสอนอบน ของอาสาลิกานะครับได้ตัวเด่นทั้งหมด สี่ตัวนะครับมีหนึ่ง สอง สามแล้วก็เก้า ใบนี้จะเป็นแนวทางครบบนของแอดใบนาดใครรอ ใครตามอยู่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมามาไม่ครบนะครับ ขาดเลขแปดไปทุกท่าน มีเลขห้ากับมีเลขเก้านะครับ ทางเดินเลขโดยรวมของอาจารย์ หกงวดหลังสุดมีเข้ามีหลุดนะครับมีครบมีไม่ครบ สำหรับงวดใหม่ จัดไปทุกท่าน สูตรคำนวณครบบนของอาจารย์ได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้านะครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ตัวดับของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สอง เจ็ด ใครชอบก็นำไปต่อยอดนะครับถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบนของแอดปุ้ยนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้ามีเลขเก้าเข้าหลักสิบ งวดก่อนหน้านั้นมีเลขสอง เข้าหลักหน่วยนะครับ สำหรับงวดใหม่สองมกราคม อาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทุกท่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ถัดมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนนะครับเลขเด่นสี่ตัวของแอดมิดครับ แอดมิดคำนวณได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ทุกท่าน เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ มาต่อกันที่แนวทางของแอดนางพารวยอีกใบนะครับใบนี้เป็นข้อมูลสามตัวด้านบนขนมไทย งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ หลักร้อยของอาจารย์ก็มีเลขแปดทุกท่านที่เข้า สองตัวมีเก้าห้าตรงๆนะครับ สามตัวนี้เข้าสองชุดเลยทุกท่าน มีแปดเก้าห้ากับห้าเก้าแปดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ หลักร้อย คำนวณได้ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก ห้านะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สองตัวด้านบนของอาจารย์มีห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ดแล้วก็ห้า เก้า ชุดสามตัวอยู่ด้านล่าง มาต่อกันที่แนวทางของแอดโซยุนะครับใบนี้เป็นข้อมูลชุดสองตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ ก็เข้านะครับ มีเก้าห้า มีห้าสองทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับใบฝั่งทางขวาสุด ชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางชุดสองตัวรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับผมเจอมาก็นำมาฝากผู้ชมนะครับ แนวทางของอาจารย์งวดก่อนนี่มีห้าสอง สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับมีสี่ห้า ห้าหกแล้วก็สี่หนึ่ง สี่ห้าห้าหกแล้วก็สี่หนึ่ง ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดดังเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขสอง เข้าหลักหน่วยนะครับ หวยออกห้าสอง สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้สามสี่ห้าหกนะครับ สามสี่ห้าหก มาต่อกันที่แนวทางสิบล่าง สองสูตรของแอดกัปตันนะครับ สองสูตรของอาจารย์คำนวณได้แปดศูนย์สอง กับห้าแปดเก้า จนเด่นตัวเดียวก็คือเลขแปดนะครับ มาลุ้นกันทุกท่าน แปดจะอยู่หลักสิบล่างไหม มาต่อกันที่แนวทางของหนูน้ำทิพย์นะครับใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นหน่วยล่าง สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หกเจ็ดสี่นะครับหกเจ็ดสี่ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขดับนะครับใบนี้ดับล่างทุกหลักของแอดพิมมี่นะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้เลขศูนย์ ก็ดับผ่านทุกท่าน หวยออกห้าสอง สำหรับทางเลขของอาจารย์หกงวดหลังสุดดับหลุดไปหนึ่งนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขศูนย์นะครับคำนวณได้เลขศูนย์ แนวทางดับล่างทุกหลัก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับสิบบนนะครับ ดับสิบบนงวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลขหกก็ดับผ่านนะครับ หลักสิบก็คือเลขเก้า สำหรับงวดใหม่คำนวณได้เลขแปดทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับวันที่สองเดือนหนึ่ง ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อมาจะเป็นแนวทางดับบนทุกหลักนะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลขเจ็ด ก็ดับผ่านทุกท่านหวยออกแปดเก้าห้า งวดก่อนหน้าก็ดับผ่านนะครับงวดที่ออกสองห้าสอง สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้เลขสามนะครับคำนวณได้เลขสาม แนวทางดับบนทุกหลักนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ธนกรใบนี้เป็นแนวทาง ดับล่างสามสิบสองชุด งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ก็ดับผ่านนะครับ ไม่มีห้าสองทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ วันที่อยู่ด้านบนสุด วันที่สองเดือนหนึ่งนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดับล่างสามสิบสองชุดของอาจารย์ธนกร ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ